สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Team Fortress 2 อีกแล้วครับท่านอ้าวลืม เกมเมื่อกี้มันไอ้นั่นอยู่รอผู้เล่น โอเคซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Soldier นั่นเองนะครับผม ซึ่ง Soldier เนี่ยก็มีบาซูก้าอาวุธหลักของมันเลยนะฮะกับลูกซองแต่ว่าผมไปใช้ของอย่างอื่นแทนนะก็คือเดี๋ยว เจ้านี่แหละนะฮะซึ่งมันจะช่วยลด damage กับ damage ของการ rocket jump ตั้ง 60% นะฮะยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอเฮ้ยยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเสร็จเด็ก ไม่ตายวะอึดวะอึดวะเฮ้ยอึดวะเฮ้ยอึดอึดเหรออึดเหรออึดเหรอฮะอึดเหรอ นะฮะต่อให้อึดแค่เจอบาซูก้าของผมนี่ก็คงหลับกันทุกคนแล้วนะฮะโอ้ อุ้ยปลาฉี่ใส่ไม่เอา ตายเพราะ sniper โดนมีดมัน โอ้ช่างเถอะ นะฮะ โอเค นะเดี๋ยวซึ่ง Soldier เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่การ ยิงบาซูก้านะฮะมันก็ยังมีการ rocket jump นั่นเองนะที่หลายๆคนอาจจะชอบใช้นะฮะ rocket jump คืออะไรฮะมันก็คือแบบนี้แหละฮะแป๊บนึงนะตูม นี่แหละนะ โอเคฮะ ข้อดีของ rocket jump เนี่ยก็มีหลายอย่างนะฮะมันจะช่วย พาเราไปในที่ที่ ไม่สามารถเดินไปได้หรือวิ่งได้เอ้าโอ้โห แต่อย่างน้อยก็ได้คิวหนึ่งนะฮะก็ถือว่าใช้ได้อยู่หรือเปล่าวะ ช่างมัน ซึ่ง rocket jump นี่ก็ ใช้ได้อยู่นะครับมันช่วยพาเราไปในที่สูงๆที่ไม่สามารถเดินไปได้ เท้าเปล่า โอ้ยพูดซะแบบ นะ ก็ข้อดีมันก็มีนะฮะแต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะฮะก็คือเราจะได้รับ damage จากการ rocket jump เหมือนกันฮะ ยิงว่าวตลอดเลยฮะ แล้วแป๊บนะฮะ โดนบ้างไหมโดนใช้ได้อยู่ เย้ achievement นะปลดล็อก achievement ด้วยเหรอ อะไรพี่แข่งมาสุก้ากับผมเหรอมาดิยิงเข้าไปรัวๆฮะ ซึ่งมาสุก้าเนี่ยเราแค่ไม่จำเป็นต้องยิงโดนตัวเต็มๆก็ได้ฮะแต่ว่า โดนประมาณเอาสักระยะหนึ่งพอรัศมีมันก็กว้างเหมือนกันฮะรัศมี damage นะฮะจะติดอ่างอะไรขนาดนี้คือนะฮะ โอเค rocket jump ไปเลย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวว้าวนะฮะ เมื่อกี้เกิดอาการว้าวนิดนึงโอเคจัดการอีกแล้ว เดี๋ยว rocket jump ว่าวเมื่อกี้ไม่ได้ นี่ฮะ rocket jump มันเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ขนาดผมใส่รองเท้านะฮะแต่ถ้าไม่ใส่ ไอของที่ผมบอกเมื่อกี้ ทุกท่านอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะ เอ้ยแม่งอุ้ยนั่นไง โอ้โหโดนสเกลเล่นเลยนะ นะครับเนี่ย rocket jump ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มันก็มีมุมหลายมุมนะที่มันเกรียนได้นะผมจะสาธิตให้ดู เดี๋ยว ด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นมันมีมุมไหนบ้างวะ จะชนะแล้วครับผม โอ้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 โทษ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  เฮ้ย เฮ้ยทำไมอยู่ดี ปิงสูงขึ้นขนาดนั้นบ้าไปแล้ว โอเคชนะแล้วครับ โอเค rocket jump ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใช่ rocket jump ลืมบอกนะฮะมันต้องกด เอาฆ่าตัวตายเลยพี่ มันต้องกด control แล้วก็ ใช่ครับกด control กับ spacebar นะฮะ ซึ่งมันจะทำให้เรา rocket jump ได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะโอ้ยไม่ดีเลยฮะ โอเคยังใช้ได้อยู่ เปลืองเลือดเล่นมากเลยนะเนี่ยเปลืองมากเลยนะเนี่ย แย่งของฉันอีก เดี๋ยวเราเอาของมันนะ โอเคจะข้ามแล้วผมก็ข้ามไปเห็น เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงนู้นให้ดูนะฮะโดยไม่ต้อง โอเคเอ้ยเกือบอีกนิดเดียวเอง โอ้ยนี่ฮะได้แล้วครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะบอกแล้วฮะ มันช่วยประหยัดเวลาไปด้วยเหมือนกันนะ Incoming ว้าวว้าวแต่ข้อเสียของมาสุก้าอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบมันมาสุก้ามันช้าฮะมันสามารถหลบได้แบบง่ายดายเลยนะครับ เรียกว่าเราต้องยิงแบบกะระยะสุดๆเลยนะ โอเคหลับกันหมดแล้วเหรอ โอ้โหหลับ เหยียบ sniper ฮะเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวเจอ sniper อยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่นะอยู่ตรงนั้นตลอดนะ โอเคครับรู้สึกพวกเราจะไปจัดการแล้ว โอ้ยังอยู่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้เลย ไปอยากรู้ใช่ไหมมันเป็นยังไงได้ โอเค โอ้โหสกอร์นี่แบบทุเรศมากอะ โอ้ทีมเรานี่สกอร์ทุเรศทุกคนเลยครับ ไม่ดิทีมแดงทุเรศกว่า เอ อุ้ย ชุบชุบ เฮ้ยน้ำมัน spy ทีมเราใช่ไหมเมื่อกี้ เอา โอ้โอ้จะเป็นอะไรอีกเนี่ยเฮ้ย โอ้โหทำไมมัน โดนจนได้ ขอไปครับ เฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นอะไรวะ แหลกเหรอ โอ้โห เอาเป็นอะไรตอนนี้เนี่ยโดน spy ตุ๋ยเลยทีนี้ โอเค เดี๋ยวเป็นทหารอ่ะ มันต้องอ้าวลืมไปมันไม่ใช่นี่ คิงคองบ้าพลัง บูม มันจะขึ้นไปบนนั้น หา rocket jump ก็สนุกอย่างนี้นี่แหละครับผม อุ้ยเสร็จเกือบแล้วโอเคเมื่อกี้เราจะฆ่ามันก่อน อุ้ยมาอะไรตรงนี้พี่ โอ้มาอะไรตรงนี้วะเฮ้ยเดี๋ยวเติมเลือดแป๊บพี่เติมเลือดโอ้โหโดนจนได้เลย โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โดนจนได้ เดี๋ยวชนะแล้วผมก็จะจบแล้วฮะ Soldier ก็ไม่มีอะไรมากนะแต่มันสนุกตรงที่ได้ rocket jump เนี่ยนะฮะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ย กะแล้วเมื่อกี้จะตาย ตายยัง ตายแล้วนะอุ้ยอีกแล้วไอ้นั่น เดี๋ยวเมื่อกี้ sniper อยู่ตรงนั้นนะครับ อ๋อโอเคเสร็จแล้ว ชื่อเดี๋ยวรอเลือดก่อน พี่ไม่มีวิศวกรเลย ไม่มีอะไรนะฮะ โอ้ยบ้าดอกเลยนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว โอ้ อะไรพี่อะไรทำอะไรตรงนี้ โอเค ก็ไม่ใช่แค่คนเดียวนะที่สามารถ rocket jump ได้อีกคนหนึ่งก็คือ พี่ ใช่ฮะ มันยืนทำอะไรตรงนี้ยืนทำอะไรตรงนี้ยืนทำอะไรตรงนี้ก็เสร็จผมสิครับ เพื่อพีชีพนะฮะนี่คือการพีชีพ พีชีพเลยแล้วกัน โอ้โห ชนะแล้วแน่นอนอย่างนี้ ใช่บอ ใช่บอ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  เฮ้ยทำอะไรทำอะไร อะไร โอเคชนะแล้ว
Oh no. Poopy Joe.
อือฮึ ชนะไปอย่างสวยงามนะครับผม โอเค
3, 2, 1.